นะครับวันนี้พอดีเป็นตลาดเราก็เลยต้องใช้ผ้าแมสปิดป้องกันโควิดกันนะครับ ก็ถือโอกาสดีนะครับ วันนี้เราก็มาที่ตลาดชุมชนนะครับ เรียกว่าตลาดบึงพระนะฮะ ซึ่งบริเวณนี้ก็มีผู้ขายมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในนะฮะเป็นสินค้าจะมีทั้งสินค้าพื้นเมืองเมืองพิษณุโลกด้วยถ้าที่ผมเดินดูนะครับ ข้างในจะมีร้านค้าต่างๆ มากมายนะฮะก็อยากให้เข้ามาจะมาชมกันนะครับว่าก็เหมือนตลาดนัดเออเป็นตลาดชุมชนทั่วๆไปนะครับ ที่หนึ่งในตลาดของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ และเป็นที่ที่เป็นที่น่าเข้ามาจับจ่ายกันนะฮะสำหรับชุมชนในย่านนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นสินค้า ที่ดูแล้วผมเห็นมาแต่เด็กเหมือนกันนะฮะก็มีขายที่นี่จะมีทั้งน้ำพริกนะครับ ซึ่งจริงๆเอง ก็ขายกัน ดีนะฮะนี่ก็น้ำพริกเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่โลกเราก็เมืองน้ำพริกเนาะ ขายดีไหมครับคุณพี่ อ๋อครับก็อยากให้เข้ามาอุดหนุนกันนะครับพวกชุมชนทางนี้นะครับโควิดรอบสองนี้เป็นไงบ้างครับกระเทือนกับตลาดไหมฮะ มีเหมือนกันลูกค้าน้อยลงหรือยังไงครับ
ค้าก็มากแต่คนซื้อไม่ค่อยซื้อค่ะ
ครับ
จะซื้อน้อยลง
ซื้อน้อยลงนะฮะครับก็ตลาดนี้น่าซื้อนะครับก็อยากจะเข้ามาเรามา สร้างความเข้มแข็งให้กับจังหวัดพิษณุโลกกันนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าเดินตลาดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสินค้า
โคต้มไหมคะ
ตลาด
บาทค่ะ
อันนี้ตลาดที่เราขายทั้งวันเลยนะครับ
ตอนบ่ายจ้ะ
ช่วงบ่ายอย่างเดียวใช่ไหมฮะครับนี่ก็มีทั้งปลาทูนะฮะ ก็โควิดมา ก็ถือแม่ค้าเราก็มีความรักความสะอาดนะครับใส่แมสกันทุกคนนะครับก็ต้องฝากตลาดนี้ไว้นะครับตลาดชุมชนบึงพระนะครับ เข้ามาดูเข้ามาทานเพราะจริงๆของหลายอย่างเดี๋ยวผมจะเดินซื้อนะครับก็ อยาก รบกวนนะครับชุมชนย่านนี้เข้าไปดูกันเยอะๆ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับโอกาสหน้านะครับกับตลาดชุมชนอีกหลายๆที่ภายในจังหวัดพิษณุโลกครับผม